แอดเพิ่มอาชีพขอทานหน่อยดิพวกผมอยากเป็นขอทานอ่ะ
โอ้โหเป็นอาชีพอะไรไม่เป็นนะ
อาชีพขอทานจัดเลยครับ จัดเลยเนี่ยเอาชุดเนี่ยไปอ่ะนั่งก่อน
เอ้ยงานแก๊งผมคือขอทานครับ ผมขออนุญาตแอดมินแล้วทำอาชีพขอทานได้ครับ
อาชีพขอทานจัดเลยครับจัดเลยครับจัดเลยครับ
อาชีพขอทาน
คุณตำรวจครับขอตังค์หน่อยครับไม่มีตังค์ครับ
ขอ10 บาทครับขอ10 บาทได้ไหมครับคุณตำรวจ ทำบุญทำทานกับคนจนหน่อยครับ ขอตังค์หน่อยครับ
ไม่มีตังค์ครับ
ขอตังค์หน่อยครับ
ขอตังค์หน่อยครับ
ขอตังค์หน่อย
ขอตังค์หน่อยครับ ขอตังค์หน่อยครับ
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 ขอตังค์ครับ ขอตังค์หน่อยครับ
5 บาท 10 บาทก็ได้ครับ
ขอตังค์หน่อยครับ
ล้อม
ขอตังค์หน่อยครับ
ขอตังค์หน่อยครับ
ขอตังค์เอ้ยหน่อยตังค์หน่อย
โอ้ย
โอ้ยเชี่ย
ขอตังค์หน่อยครับ
โคตรหวยหวน
ขอตังค์หน่อยครับ
โคตรหวยหวนเลย
ขอตังค์หน่อยครับ ขอตังค์หน่อยครับ ขอตังค์หน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขอตังค์หน่อยครับ
ลุงครับจับขอทานเนี่ยครับมันมาขอเนี่ยจับเนี่ย
ขอตังค์หน่อยครับ
ผมถามแอดมินแล้วเขาให้ทำอาชีพขอทานได้
อาชีพขอทานจัดเลยครับ
ขอตังค์หน่อยครับ
ขอตังค์หน่อยครับ
ล้อมันไว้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 
ขอตังค์ครับ
ให้มันออกไม่ได้ให้มันออกไม่ได้
ล้อมันไว้
ตังค์หน่อยครับ
โอ้เล่นเยี่ย
แสนสองแสนก็ได้ครับ
ขอตังค์หน่อยครับ คุณหมอครับ คุณหมอ
คุณหมอคุณหมอ
คุณหมอ
หมอขอตังค์หน่อยครับหมอ ขอตังค์หน่อยครับ
ซื้อข้าวกินได้แล้ว
ขอตังค์หน่อยครับ
ขอตังค์หน่อยครับคุณหมอ
นี่นี่นี่ซีไอขอตังซีไอ
ขอตังค์หน่อยครับ CSI
ขอตังค์หน่อยครับ
ขอตังค์หน่อย
ขอตังซีไอโน้ตขอตังซีไอโน้ต
ครับ ขอตังค์หน่อยครับ
คุณพิโก้ครับขอตังค์หน่อยครับ
ทำบุญทำทานหน่อยครับ
เดี๋ยวคุณทำได้ครับ
ขอตังค์หน่อยครับ
ขอตังค์หน่อยครับ
CSI ขอตังค์หน่อยครับ
ขอตังค์หน่อยครับ
ตามตาม ตาม
ตาม
วิ่งแม่ง ตามวิ่งไล่
วิ่งหนีเลย
วิ่งไล่วิ่งไล่
ขอตังค์หน่อยครับ
ขอตังค์หน่อยครับขอตังค์หน่อยครับ
ขอตังค์หน่อยครับ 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 ขอตังค์หน่อยครับ
อาชีพขอทานจัดเลยครับจัดเลยครับจัดเลยครับ
ขอตังค์หน่อยครับ หมอหนี
ขึ้นรถหนีไปแล้ว
ตำรวจเลยไม่กล้าอยู่
หนีทุกคนเลยพี่
หนีหมด
เราไม่น่าเขาขนาดนั้นเลย
นี่ไงหมอ
เฮ้ยคุณหมอคนใหม่คุณหมอคนใหม่ขอตังค์เลยครับคุณหมอ
นี่
ไล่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 
ครับ
ขอตังค์หน่อยครับ
ขอตังค์หน่อยครับ
ตังค์หน่อยครับตังค์หน่อยครับ
ตังค์หน่อยครับ
ไอ้เหี้ยต้องเปลี่ยนแก๊งแล้ว
วิ่งไล่วิ่งไล่
วิ่งไล่ตามกันเลย
วิ่งไล่วิ่งไล่วิ่งไล่
เฮ้ยนี่มันวิ่ง
ขอตังค์หน่อยครับ
อยากให้ตังค์
ขอตังค์หน่อยครับ
ขอตังค์หน่อยครับ ขอตังค์หน่อยครับขอตังค์หน่อยครับ
เฮ้ยตำรวจมาเต็มเลยว่ะ มันมาจับเราปะวะ
นี่ของตำรวจนี่ของตำรวจ
CSI มาเต็มเลย
สวัสดีครับ CSI สวัสดีครับ โอ้โห เสียงฮอดังมาก
รีมิกรีมิก
รีมิกรีมิก
รีมิกมันถือปืนเอาคนถือปืนเผื่อมันยิงเว้ย
รีมิกสวัสดีครับรีมิก มีตังค์สัก5 บาท10 บาทไหมครับขอตังค์หน่อยครับ
ขอตังค์หน่อยครับ
พวกผมทำอาชีพขอทานครับขอตังค์หน่อยครับ
จัดเลยครับจัดเลยครับจัดเลยครับ
ขอตังค์หน่อยครับขอตังค์หน่อยครับ
ขอตังค์หน่อยครับ
ขอตังค์หน่อยครับ
รอไหมรอไหม
ครับ
ทำงานเลยครับ ขอตังค์หน่อยครับ
ผมขอแอดมินแล้วครับแอดมินบอกว่าขอทานได้ครับขอตังค์หน่อยครับ
อาชีพขอทานจัดเลยครับ
ทำงานครับทำงานผมให้ไม่ได้ครับนี่ไงนี่
นี่งานผมครับเนี่ยงานผมทำงานอยู่
นี่งานผมครับ ไอ้เนี่ยงานผมครับ
แอดมินอนุมัติแล้วว่าสามารถขอทานได้ครับ
ครับทำได้แล้วแต่เลยครับ
นี่เนี่ยงานผม
ขอตังค์หน่อยครับ
ขอตังค์หน่อยครับ
วิ่งจ๋าวิ่งจ๋า
คุณหมอขอตังค์หน่อยครับคุณหมอ ไม่ยิงอยู่เนี่ย
คอยดูพี่
ขอตังค์หน่อยครับ
แต่กูแก๊งเรา
กูเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแก๊งเลย
ขอตังค์หน่อยครับขอตังค์หน่อยครับ
กูมาอยู่แก๊งอะไรวะเนี่ย
เนี่ยผมไม่ได้กินข้าวมา3 วันผมเดินไม่ไหวแล้วครับ
คุณตำรวจผมเดินไม่ไหวแล้วขอตังค์หน่อยครับ
เซิร์ฟนี่มีข้อหาป่วนไหมครับเนี่ยไม่มีเนาะ
ถ้ามันมี
วุ่นวายสัตว์อะ ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Arma 3 นะฮะเป็น ดงขอทานนะฮะเนื่องจากว่าผมเนี่ยไปขออนุญาตแอดมินแล้วนะครับแอดมินบอกว่าจัดเลยครับขอทานเหรอจัดเลยจัดเลยนะฮะ <laughs> ผมก็เลยทำการมาขอทานกลางเมืองนะครับโดยมีลูกสมุนมากมายนะครับ <laughs> มาเป็นแนวร่วมในการขอทานในครั้งนี้นะฮะโอเคก็ ไม่รู้ว่าสนุกกันหรือเปล่านะแต่ผมก็ <laughs> ผมสนุกใช้ได้ <laughs> โอเคก็อย่าลืมนะครับเล่นเกมให้สนุกมีความสุขอยู่กับเกมที่เราเล่นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเกมที่เราเล่นมันสนุกเนี่ยอย่าลืมชวนเพื่อนมาเล่นกับเราเยอะๆนะครับเขาจะได้มีความสุขเหมือนกับเรานะฮะโอเค สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับไว้พบกันคลิปหน้าเกมหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย